สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่กรุณา Talk to Me หลายคนเป็นห่วงเรื่องของฟ้าฝนนะคะ เพราะว่าฝนตกหนักทุกวัน โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือและอีสาน ในส่วนภาคเหนือนั้นตอนนี้สุโขทัยกำลังถูกน้ำท่วมในพื้นที่ย่านเศรษฐกิจด้วยนะคะ ก็ทำให้หลายคนเป็นกังวลเนื่องจากไปเปรียบเทียบกับปี 2554 ซึ่งเราเจอกับน้ำท่วมครั้งใหญ่นะคะวันนี้ดิฉันจึงเรียนเชิญท่านรองอธิบดีกรมชลประทานมานั่งพูดคุยกันถึงสถานการณ์น้ำโดยรวมนะคะว่าปีนี้มีความน่าเป็นห่วงมากน้อยขนาดไหน และที่สำคัญเรามีแผนในการบริหารจัดการน้ำในปีนี้อย่างไร พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ